สวัสดีครับผมขี่มากับเจ้าแม็กนะครับมีตัวบินผ่านหัว ผมมาเนี่ยฮะ ไปข้างหลังนี่นะครับผม นี่ครับผ่านไปแล้วแม็ก ไปก็ช่องนี้นะครับ แวบเดียวนะผม โอ้พึ่ง เดี๋ยวเนาะ ฟ้าแบบนี้จะมองยาก มันต้องเมฆแบบครึ้มๆหน่อย เนี่ยถ้าเมฆขาวๆอย่างเงี้ยเราจะมองง่ายเวลาผึ้งมันบินไปบินมาหรือว่าบินไปแต่ถ้าอย่างเงี้ย ยาก ต้องสังเกตต้องจอดนานๆนะครับหยุดนานๆนะเถอะ ผ่านอยู่เข้าไปในป่านี้นะ ผมไม่ได้เอามีดมาเลย เดี๋ยวก่อน ผมไม่ได้มองที่ตามต้นปาล์มเลยนะครับผมมองตามอากาศอย่างเดียวเลยนะ หาตัวที่ตัดไปนะครับผม คือเรามันป่ามันรกเราจะไม่มุ่นนะ นั่นนะผมจะมองอยู่ตามนั่นนะ มองให้สุดสายตาเราไม่ได้ใช้กล้องนะอันนี้สาธิตให้น้องๆดูนะครับ เนี่ยมองบริเวณเนี่ย ใช้กล้องมองไม่เห็นแล้วครับผม นู่น เห็นไหมครับ สังเกตที่อากาศนะไม่ใช่นู่นนะครับเนี่ยนะเพิ่งลงรังนะครับผม แต่ผมมองด้วยตาเปล่าแล้วนะครับเห็นด้วยตาเปล่าแต่อันนี้สาธิตให้น้องๆดูว่าการดูผึ้งต่ำเราต้องมองตามช่องอากาศ เราไม่สามารถที่จะลุยอย่างเงี้ยเป็นลมตายนะครับ แม็ก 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 เอารถมานี่ เจอแล้วมาเช้าไม่มีนะเอารถมา เนี่ยมองด้วยตาเปล่านะเห็นเลยนะครับ ตัวมันจะขึ้นลงขึ้นลงนะครับผม หนูจอดร่มนะดูร่มนะเดี๋ยวพ่อลุยไปดูก่อนเอามีดมา ให้แม็กเอามาแล้วนะฮะ เตรียมถังมาพร้อมนะครับ โอ้อย่างนี้มันนะครับผมแต่มันรกหน่อยนึงนี่แน่เสียวนะครับ เกาะกับกิ่งปาล์มแน่นอนนะถ้ามาแบบนี้นะ เดินพรวดพลาดไม่ได้นะครับต่อนะฮะ คนหาผึ้งส่วนมากจะไม่ค่อยโดนต่อนะครับเพราะว่า จะต้องมองตัวออกก่อนตัวเข้านะฮะ เดี๋ยวเหมือนตรงนี้ถ้าอีกหลังนึงหรือเปล่า มีตัว นี่ ใช่หลังเดียวกันไหม คนละร่องนะ นี่ครับออกเต็มเลยนี่ โอ้นี่หลังนึง ปลายมีดผมนู่นนะ ไม่ใช่ครับผมอีโนนอีกหลังนึงนี่หลังนึงแน่นอนได้อย่างเงี้ย นะครับเพราะว่า อันโน้นอ่ะมันออกทางโน้นอันนี้ออกทางนี้ไป ดูหลังโน้นก่อน คนละลังคนละลัง โอ้โหถึงว่าแล้วสองลังคู่ครับผม นี่ตัวออกเต็มเลย เห็นไหม ตัวออกเต็มเลยอยู่กิ่งเดียวกันเลยออกแถบนี้อีโน้นออกแถบโน้น ทำครบครับแบบเนี้ย เห็นไหมเงา สองลังครับผมไปลุย ทำครบ อ่ะนี่แม็กเราเตรียมแล้วนะต้อง
สวัสดีครับผม
สองลังคู่
ใช่ครับ
มีลุ้นครับผมงานเนี้ยไปลุ้นกัน
นี่เราก็จะเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครบ
แม็กเห็นว่าผึ้งอ่ะ
อ๋อข้างบนนั้น ไอ้จุดอันเดียวพอมั้งอีกนี่อีกหลัง
อันเดียวก่อนเดี๋ยวเราจะลุยรังใหญ่ก่อนรังใหญ่มันขู่ผมนั่งทำครบ3อันน้อยๆนะครับ1ป้องกันลูกไฟนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่แรงจัด หลังนี่หลังลุยรังใหญ่อ้วนไหม จุดครบก่อนเพราะเราอยู่เหลือนมแล้วน้องๆนะครับ พอมันติดตั้งก่อนนะครับผมลูกคมมันจะหล่นนะฮะ
เราจะเอาลงไง
ไหน หนูบอกว่าอะไรนะ
เราจะเอาลงไง
พ่อจะขึ้นไปข้างบน มานี่ จุดแล้วลุยเด้อไม่ต้องลีลาเด้อ ไม่ใช่โขนบอกว่าก่อน เป่าใส่ผึ้ง โอเคมันจะตื่นอยู่นะ เห็นมันหนูผึ้งอ่ะ
ใช่ไอ้รังนี้เนี่ยที่แล้วรังที่ผมให้ดูตะกี้ก็อีกรังนึงต้นเดียวสองรังเลย
ไปก่อนเด้อเพื่อนๆ โอ้ยอยู่จนแก่อ้วน ตั้งลงแล้วครับ เดี๋ยวพ่อเป่าเอง ตั้งมางี้ตั้งมาตรงนี้ยื่นมางี้เยอะ อ่ะดูเด้อผึ้ง บ้านผมต้องตามตัวนะและการตามตัวก็ เคยบอกน้องๆไว้นะครับผม ว่าตามยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใหญ่อยู่ หัวน้ำไปลุ้นกันโอ้หัวน้ำอยู่ฝั่งนี้หนู นี่หัวน้ำ เฮ้ยสวยว่ะแม็ก
รับตาเลย
สวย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  ปั่นเดินหน่อยเด้อไม่ว่ากัน ไม่แต่งก็ไม่ออกลูกนะ มา โอ้โห น้องพลอยไม่ได้มาวันนี้
เกาะน้
เขย่าเลยครับ หัวน้ำสวยทั้งนั้นเลยในเนี้ยน้ำ เดี๋ยวตัวอ่อนยังไงโอ้โห ยังมีอีกหลังนะนู่นนะนู่นนะเตรียมรออยู่ ตรงว่ามีตัวป่ะหนู
ำ
ขอหมดอะนะครับ ผึ้งเราตามมานะครับ <laughs> ไม่ใช่ผึ้งอะไร เกสรน้องๆเห็นป่ะเนี่ย ผมจะตัดออก ถุง10 โลสิครับ
พ่อมีมาแค่ถุงเดียวนะ
ไม่ถุงเดียวแล้วคุณดูดีๆอยู่ในนั้นน่ะ มาก็น้องๆต้องแบบให้รู้ใจถ้าไม่รู้ใจเนี่ยเถียงกันตายเลย รถก็อยู่ข้างนอกเร็วๆก็ นั่นแหละหนู มา ถ้าไม่เอามาก็ถังเล็กใส่อย่างเดียวอะ เร็วๆพับผึ้ง มันไม่ต่อยไม่ต่อยผึ้งอะไม่เกี่ยวนะพูดต่อยหรือไม่ต่อยนะเราขอพับอีก เอาสวม
โหไม่ได้อัดเลยเงี้ย
หนูไปอ่านหนูเถอะ <laughs> เนี่ยหนูมานี่มันโน้มให้พ่อหน่อยโน้มไม่อ่านด้วยโน้มไว้โน้มไว้จับจริง โน้มไว้
เออปล่อยเลย
ออกไป หวานอมขมหวานอมขมนะฮะ หนูไปเอาถังเล็กมา แค่ตัวนี่เอาไปดีป่ะหนูเนาะให้ยายอ้อยปิ้งขายเนาะ
อืม
เพราะว่าพี่น้องผมก็ค้าขายอยู่นะครับ โอ้โหผึ้งตัวทั้งนั้นเลย